สวัสดีครับผมในคลิปนี้ก็อยู่ใน Steam นะครับผมจะมาแนะนำวิธีการนะครับเปลี่ยนเจ้าชื่อของเราเท่ๆสวยๆแบบนี้นะครับอ่าแบบที่เพื่อนๆเห็นอยู่เลยตรงนี้เขาทำยังไงกันมาดูกันเลย อย่างแรกนะครับให้เพื่อนๆเปิด Steam บนคอมของเพื่อนๆและล็อกอินเข้า ไอ ดี เพื่อนๆให้เรียบร้อยนะครับผม
Okay.
อ่าจากนั้นนะครับให้ไปดูที่ทางใต้คลิปผมได้เลยแล้วก็เปิดเจ้าสามเว็บนี้ขึ้นมาครับผมอ่ามันจะมีทั้งหมดสามลิงก์นะครับแบบนี้ จากนั้นบนหน้าของ Steam เรานะครับให้เพื่อนๆเอาเมาส์ไปชี้ที่ชื่อของเรานะครับตรงนี้ แล้วมันจะมีเมนูย่อยขึ้นมาแบบนี้ให้กดไปที่เมนูที่สองนะครับหรือว่าโปรไฟล์ เมื่อเข้ามาที่หน้านี้แล้วนะครับให้เรากดไปที่ปุ่มแก้ไขโปรไฟล์นะครับตรงนี้นะครับหรือ Edit Profile ในส่วนของช่องแรกตรงนี้ครับผมชื่อโปรไฟล์นะครับหรือ Profile Name ให้เพื่อนๆเนี่ยไปก๊อปเจ้าเทมเพลตที่เพื่อนๆต้องการนะครับอ่าอันตัวอย่างตรงนี้เป็นเว็บแรกนะครับ มันจะมีพวกเทมเพลตตรงนี้นะครับให้เพื่อนๆเลือกใช้งานค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ถ้าเราถูกใจอันไหนนะครับเราก็ Copy ไปใช้ได้เลย ในตัวอย่างเดี๋ยวผมจะลองใช้อันนี้นะครับให้เพื่อนๆกดลงไปครับผม แล้วเขาจะขึ้นคัดลอกแบบนี้นะครับ จากนั้นให้กลับไปที่หน้า Steam นะครับ ในช่องนี้ให้ลบชื่อเก่าของเราออกไปก่อน แล้วก็กด Ctrl V ครับผม ชื่อใหม่ลงไปตรงนี้แล้วก็แต่งชื่อที่เราต้องการลงไปได้เลยอ่าในตัวอย่างผมจะเปลี่ยนตรงนี้นะครับชึบ อ่าเป็นแบบนี้นะครับผม ถ้าเกิดเพื่อนๆยังไม่พอใจนะครับต้องการใช้พวกเจ้าหน้าสติกเกอร์อีโมจินะครับก็ไปดูเว็บที่ผมแปะไว้ให้นะครับตรงนี้
Nope.
แล้วเราก็ก๊อปตัวที่เราต้องการได้เลยอ่าในตัวอย่างผมจะใช้เป็นเจ้าตัวปีศาจตัวนี้นะครับ
Hmm.
ผมก็จะลากคุมนะครับให้มันขึ้นฟ้าๆแบบนี้ แล้วก็กด Ctrl C ครับผมชึบ จากนั้นก็กลับไปที่หน้า Steam ครับแล้วก็กดไปที่ชื่อของเราได้เลยนะตรงที่เราต้องการจะวางนะครับในตัวอย่างผมจะอ่ะผมจะวางไว้ตรงข้างหน้าสุดเลยครับผม ให้ตัวกระพริบมันอยู่หน้าสุดแบบนี้แล้วก็กด Ctrl V อ่ามันจะมาแล้วนะครับแบบนี้แล้วก็ผมจะเอาตัวอักษรพิเศษนะครับจากอันนี้นะครับเว็บนี้นะครับมันจะมีตัวหนึ่งที่ผมชอบมากเลยก็คือไอ้เกลียวๆแบบนี้นะนะให้เพื่อนๆกดไปตัวที่เพื่อนๆต้องการจะใช้ได้เลยชึบ แล้วเขาจะขึ้นทางด้านบนตรงนี้นะครับผมให้เรากดไปที่ปุ่มคัดลอก แล้วก็กลับไปที่หน้า Steam จากนั้นก็ทำเหมือนเดิมเลยครับผมเราต้องการจะวางตรงไหนก็ให้คลิกไปตรงนั้นนะครับ จากนั้นก็กด Ctrl V ได้เลยอ่ามันก็จะมาแล้วแบบนี้ อ่ะ ตรงนี้จะตกแต่งชื่อยังไงก็ขึ้นอยู่กับดีไซน์และไอเดียของเพื่อนๆนะครับ เมื่อเราใส่เสร็จเรียบร้อยนะครับให้เราเลื่อนลงมาทางด้านล่างสุดเลยครับผม ให้กดไปที่ปุ่มบันทึกหรือปุ่มเซฟสีฟ้าๆตรงนี้หนึ่งที ถ้าเกิดชื่อเราใช้ได้ปกตินะครับ เขาก็จะขึ้นชื่อโปรไฟล์ของเราแบบนี้ อ่า และตรงนี้ก็จะถูกเปลี่ยนไปด้วยนะครับผม เป็นแบบนี้เลย เมื่อเรากดไปที่หน้าโปรไฟล์นะครับ นี่ชื่อของเราก็จะถูกเปลี่ยนไปแบบสวยๆที่เราตั้งไว้เมื่อกี้เรียบร้อยแล้วนั่นเอง เพื่อนๆใช้ชื่อไหนกันบ้างก็มาอวดกันได้ที่ใต้คลิปนะครับ ในคลิปนี้ก็จะประมาณนี้ แล้วก็อย่าลืม Subscribe และกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ ในคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ